เฮ้ยได้เลยเหรอ จริงปะเนี่ย อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ มันอันใหญ่มากเลยนะไข่
อันนี้ ธรรมดามันจะใหญ่กว่านี้อีกนะ
หลักการยิงมีไหมคะพี่ ต้องยิงสอนไม่สอนยิงเลยให้ยิงได้เองเลย สวัสดีค่ะพบกับลุยตามหนังแล้วคนข่าวสายลุยลูกปั่นนัชยาสงวนสุขนะคะวันนี้ปั่นพามาลุยงานวัดตามหนังเรื่องนะโมโอเคค่ะคุณผู้ชม เป็นเรื่องราวของพระสตีฟพระฝรั่งความจำเสื่อมมาจำวัดเพื่อฟื้นความจำเรื่องราววุ่นๆเกิดขึ้นมากมายตามฉากนี้เลยค่ะ
ฉันจะพักที่นี่เหรอ
ใช่
แล้วตู้เย็นอยู่ไหนอ่ะ จะอาบน้ำตรงไหนอ่ะมีเครื่องทำน้ำอุ่นไหม
หลวงพี่ เจ้าคุมปองหาเช้าด้วยเลยไหม
ก็ดีนะ แล้วต้องเช็คเอาท์กี่โมงล่ะ
อย่าตลกได้ไหม นี่วัดนะไม่ใช่โรงแรม
จากฉากในหนังเรื่องนะโมโอเคปะก็เลยนึกถึงเรื่องราวของงานวัดค่ะคุณผู้ชมวันนี้เลยพามาเรื่องของงานวัดที่วัดเกาะเกรียงจังหวัดปทุมธานีในโอกาสนี้นะคะก็เลยกลับมานมัสการถามหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดเกาะเกรียงนะคะถึงที่มาที่ไปในการจัดงานวัดในครั้งนี้กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะสำหรับงานวัดที่ทางวัดเกาะเกรียงจัดขึ้นเจ้าค่ะหลวงพ่อจุดประสงค์ในการจัดงานวัดประจำปีขึ้นเจ้าค่ะหลวงพ่อ
คือด้วยเหตุที่ว่า โบสถ์ ซึ่งเป็นโบสถ์กลางเก่ากลางใหม่มาก็คือได้ทรุดตัวลงแล้วก็ทำให้ น้ำเนี่ยขังบริเวณรอบโบสถ์เนี่ยก็ทำให้โบสถ์เนี่ยทรุดตัวลงแล้วก็แตกร้าว
เจ้าค่ะ
แล้วก็ทำให้ ยากแก่การในการที่เวลาทำสังฆกรรมเช่นคนเวลามาบวช แล้วจังหวะฝนตกอะไรพวกนี้น้ำมันก็จะท่วม นะฮะ ตรงนี้การจัดงานที่จัดขึ้นนี่ก็เพื่อที่ว่า หาเงินมาสมทบเพื่อที่จะสร้างพระอุโบสถหลังใหม่
เป็นงานวัดสไตล์มอญเหรอเจ้าค่ะพระอาจารย์
คือวัดนี้เนี่ย โดยชุมชนดั้งเดิมเลย
เจ้าค่ะ
ก็เป็นชุมชนมอญที่อพยพมาจากประเทศพม่า
เจ้าค่ะ
ในสมัยปลายกรุงธนบุรีพอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บก็เลยได้สร้างวัดไว้คำว่าวัดเกาะเกียงเนี่ยถ้าภาษามอญก็จะแปลว่าต้นว่า ด้วยเหตุปัจจัยนี้เนี่ย ชุมชนมอญเมื่อมาสร้าง ในการอยู่ตรงนี้ก็เลย นึกถึงถิ่นเดิมที่ตัวเองอยู่ที่ประเทศพม่าก็เอาชื่อตรงนั้นเนี่ย มาใช้ว่าวัดเกาะเกียงทั้งวัดไม่มีเกาะ
อย่างงานวัดในประจำปีในครั้งนี้เจ้าค่ะบรรยากาศของคนที่มาท่องเที่ยวจะได้พบกับอะไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยโดยภาพรวมนะศิลปะวัฒนธรรมทั้งหลายเนี่ยก็พยายามที่จะอนุรักษ์ในด้านศิลปะ ในการก่อสร้างแม้แต่ซุ้มประตูเป็นแบบที่มาจากพม่าเลย
เจ้าค่ะ
นะครับซึ่ง คนถ้ามาคนเป็นคนมอญหรือพม่าเนี่ยพอเห็นซุ้มประตูนี้ไม่ต้องถาม เขารู้ทันทีว่าตรงนี้ เป็นชุมชนมอญแล้วก็เป็นวัดมอญแน่นอน
ขออนุญาตพระอาจารย์เจ้าค่ะจะขอไปเที่ยวชมบรรยากาศงานวัดเจ้าค่ะ
เชิญเลยจ้ะเจริญพร
เห็นบรรยากาศแล้วมันแบบ มีของกินดิฉันก็อยากซื้อ อยากช็อปอยากชิมร้านนี้ตักได้หมดทุกอย่าง อ๋อผลไม้สดมีทั้งแบบของดองแล้วก็ ผลไม้สดฝั่งนู้นนอกจากเราจะมากินแล้วนะคะเราจะมาทำกิจกรรมซึ่งกิจกรรมในวันนี้ที่เราต้องไปทำนั้นมันก็ต้องใช้แรงเป็นอย่างมากนั่นก็คือ ยิงปืนขายไงอะจ๊ะ
ไม้ละ25 บาทจ้า
จ้ะมันคือไส้กรอกอะไรคะ
ไส้กรอกหมูวุ้นเส้นจากของดังของจังหวัดกาญลูก
อ๋อจังหวัดกาญจนบุรี
ใช่ของดังท่าม่วง
ของดันท่าม่วงคุณผู้ชมเอาหนึ่งค่ะ
เอาแบบไหนลูก
เอาแบบเปรี้ยวอะค่ะ
เนี่ยอันเนี้ย
เลิศค่ะเอาแบบเปรี้ยว อุ้ยน่ากินมากเลยอะ
อร่อยลูก
มันอันใหญ่มากเลยนะ
นี่อันนี้นี่ธรรมดามันจะใหญ่กว่านี้อีกนะ
ค่ะ ที่นี่ก็จะมีโซนสัตว์เลี้ยงโซนของเล่นเด็กโซนปลาเป้าอะไรต่างๆ เฮ้ยได้เลยเหรอ จริงปะเนี่ย อ๋อเมื่อกี้ลองคุณต้องใช้จริงก่อน คุณค่ะไฮไลท์ที่ฉันมาตามหานั่นก็คือ ทดสอบฝีมือยิงปืนจ้ะ อ๋อหนึ่งชุดมี6ลูก หลักการยิงมีไหมคะพี่
คะ
ต้องยิงสอนไม่สอนยิงเลยให้ยิงได้เองเลย
เนี่ยค่ะแค่ชักแล้วก็ใส่ลูกแล้วก็เล็งได้เลย
แค่ชักแล้วใส่ลูกแล้วก็เล็งได้เลย
วิธีการยิงที่ถูกต้อง
ไม่ถูก วิธีการยิง อย่างนี้เหรอ
ดันไปที่ไหล่
ดันไปที่ไหล่ เฮ้ย ลงอ่ะ
ฮะ กล้องจับไม่ทันอ่ะ
ก็เป็นความสนุกสนานที่ปั่นมาลุยตามหนังเรื่องนะโมโอเคนั่นเองค่ะ รับชมได้ทาง True4u ช่อง 24 เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของลุยตามหนังค่ะ ครั้งหน้าปัดจะพาไปลุยกินลุยเที่ยวลุยทำกิจกรรมที่ไหนรอติดตามได้ทาง True4u ช่อง 24 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11:20 น.วันนี้หมดเวลาของลุยตามหนังแล้วลูกปัดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ